โรงเรียนบ้านเชียงยืน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลเชียงยืน อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี มีเนื้อที่ เจ็ด ไร่ สี่สิบเก้า ตารางวา ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านเชียงยืน มีนักเรียนรวมกันทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบเก้า คน ได้แก่ ผู้บริหาร สอง คน ข้าราชการครู สิบสี่ คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน นำโดย นางสาวประภาพรวิชัยวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสุพิศราชิตนันท์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านเชียงยืน ได้ดำเนินการพัฒนาและจัดการศึกษา โดยพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ดังนี้ ระดับปฐมวัย นางประภัยศรีดาบุตร และนางสาวสุวนันท์นยวัฒน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นายนพดลศรีหนาถ นายพรประสิทธิ์สุขประเสริฐ และนางอัญชุลีอัปปมาศ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นางภัคพิชาเกียรติก้องแก้ว และนางสาวพันวิภาพรพิรุณโรจน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางอารยาคำพลแสน และว่าที่ร้อยตรีหญิงธนพรแก้วอาสา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นางนภัสวรรณเรืองฟ้าอมร และนางสาวสิดาพัฒน์เลิศสมพร กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นายพุทธิชัยวันคำ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา นายณัฐพงษ์วิชัยวงศ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปศึกษา ว่าที่ร้อยเอกสถาพลแสนสุข กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ นางภาวนาเคนทวาย เจ้าหน้าที่ธุรการ นางสาวกจพรซุยศรียา และนักการภารโรง นายภัทรบูรณ์คนสวย ด้วยความตระหนักถึงการบริหารจัดการสถานศึกษา อันส่งผลถึงคุณภาพของนักเรียน ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านเชียงยืน ได้พร้อมใจกันจัดการเรียนการสอน รวมทั้งส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียนให้มีความรับผิดชอบ มีวินัย มีความรู้คู่คุณธรรม เพื่อเป้าหมายที่จะทำให้นักเรียนเป็นพลเมืองโลก สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข